Don't want all my time to be about ya.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมไมค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน และเช้านี้ถึงแม้ว่าอากาศจะอึมครึม แต่ว่าในใจสดใสมากๆนะคะ เนื่องจากว่าสาวๆวง 4EVE ได้ปล่อยเพลงใหม่ MV เพลงใหม่ เพลงที่ 2 ของอัลบั้มใหม่ออกมาให้เราได้กรี๊ดกันค่ะ กับเพลง Boutchya ซึ่งหลังจากที่ปล่อยออกมานะคะ MV เพลงนี้ปล่อยออกมา แฮชแท็กก็คือติดเทรนด์ทาง Twitter รัวๆเลยค่ะทุกคนกับ แฮชแท็ก MV Boutchya 4EVE ติดเทรนด์อันดับ 1 Twitter ไทยนะ แล้วก็ไปติดอันดับ Worldwide ด้วยนะคะ คือสาวๆวง 4EVE พร้อม Go Inter มากไม่ไหวทุกคน และเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนๆ ซึ่ง produce โดยคุณ BOTCASH นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาพร้อมหวีดไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน พร้อมแล้ว เริ่ม โอเค มีแบบปิดแท็ก อีโก้ บาร์บี้ บาร์บี้โมโห บาร์บี้หรือไก่ จิกเอา จิกเอา แล้วก็มีคลุมหัวด้วยแบบอุนจินะ เอ้ย ชุดใช้ได้เลย
I like the feeling of having you around.
ชอบ ความรู้สึกเวลามีเธอ
Would always help myself back up when you push me down.
ใกล้ๆ โอ้ ย
Try to forgive it. You said you were down, but you never get it.
หัวตา ออม
You never get it.
ดูหน้าโจเลย
Well, I still remember how you said you know me now.
โอ้ย ไม่แบบเซ็กซี่อ่ะ
I let your promise light my world.
โอ้โหโอ้โหท่า
Where's your promise gone now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you. Don't want all my time just to be
หมายแหละ
about you.
ชอบทำนองมาก
About you.
ทำนองแบบชวนโยก
Don't want all my time to be about you. About ya.
เสียงมันจะเหมือนแบบวิสเซลแบบผิวปาก
Don't want all my time to be about ya.
อุ้ยท่านี้คือ
Your best intentions,
โอ้ย
intend to pretend.
ชุดผ้าคลุมอาบ น้ำ
You try to act like you won't waste my time again. You fight with me, play with my heart, then just say sorry like you're Henry Star.
ขอสกรีน หลังว่า บอชา
Wasting my time on rewind, trying to figure out what I'm scared to leave behind.
อุ้ยโจลินแรปอย่างเท่
Yeah.
ฝ้ายนี่คือแบบลุคดี ว่า
Well, I still remember how
จุบ กระจกนะทุกคน
you said I hold you down.
จุบกระจก
I let your promise light my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about you.
เอ๊ะ
I'm tired of dreaming about you.
ชุด นี้
Don't want all my time just to be
ชุด นี้
About ya.
เฮ้ยชอบ
About ya. Don't want all my time to be about ya.
เฮ้ยท่าเต้น เฮ้ยท่าเต้นดีมาก ท่าเต้นท่อนฮุก
About ya. Don't want all my time to be about ya. Hope you know what you missed.
อู
Ain't nothing else like this. But time I give up on you making time.
้ อย่างรอ
But I block you on IG and Line. I'm moving on. Too many times I've tried playing along. Block from my phone. You wanna know about me and me 4EVE, and I'll never hear another thing about ya. Well, I still remember how
อู้ โอ้ยคน ลุกใหญ่เลย
you say I'd hold you down. I let you promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be
เฮ้ยอายังแบบเท่เลยอ่ะ
about ya.
โอ้สโลว์
About ya. Don't want all my time to be about ya.
เฮ้ยชอบท่อนนี้มากอ่ะ <laughs> ทำนองเพลงมันแบบ
About ya. Don't want all my time to be about ya. I still remember how you said you know me now.
ไม้คือแบบ
I let you promise like my world.
อืม
Where's your promise go now?
แม่เจ้า
I'm tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be
เป็นแบบสาวเท่แต่แบบ
about ya.
เท่แต่ยังสวยอะงงไหมทุกคน อืมรอเบื้องหลัง MV เลย จะพูดเรื่องไหนก่อนดี มีหลายเรื่องที่อยากจะพูดเยอะมากๆนะคะใน MV Boutchya เอาเรื่องเพลงก่อนแล้วกัน เพลงดีมากทุกคนคือเพลงเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนๆนะแล้วก็คือท่อนฮุกทำนองเพลงติดหูมากเลยทุกคน ท่อนที่แบบเป็นทำนองบีท ชวนให้โยกหัวตามนะคะ แล้วก็มีเสียง คือเป็นเสียงทำนองคล้ายๆแบบว่าวิโซแบบ ผิวปากนะคะดีงามมาก และท่าเต้น เธอเอ้ยท่าเต้นคือแบบ I love มากท่าเต้นคือ ดีงามท่าเต้นคือแบบโอ้ยหญิงเธอ น่าเต้นตามเลยอ่ะทุกคนท่าเต้นอ่ะ ท่าเต้นดูแบบว่า ดูไม่ยากนะคะแต่ว่าดูแล้วเป็นอะไรที่แบบติดตาตึงตาแล้วก็เหมาะกับท่อนฮุกมากๆเหมาะกับทำนองเพลงท่อนนั้นมากๆนะ ดีงามมากคือสาวๆวง 4EVE ใน MV เพลง Boutchya นะคะคือไม่สนผู้ชายค่ะทุกคนไม่มีผู้ชายเราก็อยู่กันได้เราก็แบบ fierce fierce อยู่กันแบบ fierce fierce ได้แล้วก็นอกจากนี้ลุคของสาวๆวง 4EVE แต่ละคนใน MV นี้ 100เต็ม10เกินมา90โหให้แบบว่าเต็มพิกัดมีกี่คะแนนให้เต็มพิกัดไปเลยค่ะทุกคนดีงามทุกลุคแล้วก็คือชอบแนวที่มาในชุดสูทแบบแมนแมนแต่ไม่แมนเป็นความแมนแบบสวยๆก็ดีงามเช่นกันค่ะ มาเปิดความสดใสในวันอึมครึมแบบนี้จริงๆกับ Boutchya ของ 4EVE นะ สามารถเข้าไปฟังและไปฟังกันเยอะๆนะคะทุกคนในช่องของสาววง 4EVE ค่ะกับ MV Boutchya 4EVE นะ อย่าลืมเข้าไปฟังไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะทุกคน ก็จบแล้วค่ะสำหรับ reaction วันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มิ้นจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย